สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Memorandum แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Diablo 4 วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีฟาร์มบอสหนอนกันครับ โดยเจ้าบอสหนอนหรือว่า Duriel เนี่ยจะถูก summon ขึ้นมาใน World Tier 4 เท่านั้นนะครับ โดยที่การจะ summon เจ้า Duriel ออกมานั้น มีสิ่งที่เราจะต้องไปทำก่อนประมาณสัก2-3อย่างครับ โดยอย่างแรกก็คือการวิ่ง Helltide ผมคิดว่าหลายๆคนใน patch นี้น่าจะวิ่ง Helltide กันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องโฟกัสก็คือการเก็บ Ember ให้ได้ครบถึง 300 ครับ เพื่อไปหากล่อง 300 แล้วก็เปิดกล่อง 300 เพื่อรับ Living Steel นั่นเอง โดยที่ตำแหน่งของกล่อง 300 นั้นหาไม่ยากนะครับ เราสามารถเข้าไปหาได้ที่เว็บไซต์ helltide.com เพื่อหาได้ว่ากล่อง 300 ตอนนี้จุดเกิดอยู่ที่ไหนบ้าง โดยที่ตำแหน่งของกล่อง 300 จะเหมือนกับกล่อง 250 เลยครับ คือมันจะรีเซ็ตทุกๆ 10 นาที 20 นาที และ 30 นาที ซึ่งมันก็จะสุ่มนะครับว่าจะรีเซ็ตหรือไม่รีเซ็ตก็ตาม ผมก็เลยแนะนำให้ดูที่หน้าเว็บนะครับ เพราะว่าหน้าเว็บจะบอกหมดเลยว่ากล่องใน Helltide รอบนี้จะรีเซ็ตหรือไม่ ถ้าเกิดรีเซ็ตแล้วก็คุณผู้ชมอาจจะได้ฟาร์มกล่อง 300 แบบจุใจกันถึง 6 กล่องกันเลยทีเดียว ซึ่งก็แน่นอนครับว่ากล่อง 300 ในแต่ละ map นั้นจะมีอยู่กี่กล่อง ถ้าเป็น map ที่อยู่ที่เมืองซ้ายล่างของ map map นี้จะมีกล่องมากถึง 6 กล่องกันเลยทีเดียวครับ นี่ผมหมายถึงในรอบเดียวนะที่เราวิ่ง Helltide แต่ว่ากว่าจะเปิดได้แต่ละกล่องเนี่ยก็เรียกได้ว่าเก็บกันตาแตกเลยนะครับ กล่องละ 300 เนี่ย 6 กล่องก็ปาไปแล้ว 1,800 Ember กันเลย เรียกได้ว่าฟาร์มกันตาแตกของจริง เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าผมเปิดกล่อง 300 แล้วผมจะได้ของอะไรบ้าง จากการลง Helltide ครั้งนี้ครับ จากที่ทุกคนได้เห็นนะครับ กล่อง 300 จะแตกต่างจากกล่อง 250 อย่างมาก โดยที่กล่อง 250 เนี่ยจะ drop Legendary เป็นชิ้นๆเลย แต่ว่ากล่อง 300 เนี่ยจะ drop แค่ Fiend Rose Forgotten Soul แล้วก็ Living Steel นั่นเองครับ ซึ่ง 3 อย่างนี้ก็เป็นของที่เราต้องการแน่ๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า Fiend Rose กับ Forgotten Soul เนี่ยก็เอาไว้ re-orb ได้ เรียกได้ว่าได้ใช้กันเยอะมากๆเลยนะครับใน patch นี้ ส่วน Living Steel นี้ก็คือของที่เราต้องการที่สุดครับ เพราะเป็นของที่เอาไว้ใช้เปิดบอสเพื่อ drop ของที่จะเอาไปตีหนอนนั่นเอง โดยในกล่อง 300 จะให้ Living Steel ประมาณ 3 อัน ที่ผมบอกว่าประมาณ 3 อันเพราะว่าผมเคยได้กล่องละ 5 อันด้วย ก็ไม่รู้ว่าฟลุกหรือเปล่านะครับ แต่เหมือนทุกกล่องจะยืนพื้นที่ 3 อันแน่ๆ หลังจากที่เราเก็บ Living Steel ครบ 5 อันแล้ว ให้เราตรงไปที่ dungeon ที่มีชื่อว่า Hall of the Penitent โดยเราไม่ต้องสนใจมอนในดันนะครับ วิ่งผ่านไปได้เลย เมื่อมาถึงห้องเรียกบอส ตรงกลางห้องจะมีแท่นให้เราเรียกบอสอยู่ครับ โดยแท่นตรงกลางห้องจะบอกจำนวนที่เราต้องใช้ในการเรียกบอสแต่ละครั้งครับ ถ้าเป็น World Tier 3จะใช้แค่ 2 อัน แต่ผมขอแนะนำให้ลง World Tier 4นะครับ เพราะจะได้ของในระดับ Ascental หลังจากที่กด summon ออกมา ผมแนะนำให้หลบหน่อยนะครับ เพราะว่าจะมีสายฟ้าลงมา แล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมได้ของอะไรบ้าง จะเห็นได้ว่าของ unique ผมไม่ drop เลยนะครับ ถ้าของ unique ไม่ drop ของ Legendary ก็จะ drop เยอะมากๆแบบนี้แหละครับ แต่อันนี้ก็เรียกได้ว่าซวยมากๆอะนะ แต่สิ่งที่เราต้องการจริงๆ ก็คือของที่ drop จากบอสชิ้นนี้แหละครับ นั่นก็คือ Shard of Agony นั่นเอง โดยเจ้า Shard of Agony อันนี้เป็นหนึ่งในอันที่เอาไว้ summon Duriel นั่นเองครับ ตอนนี้เราได้ของมา 1 ชิ้นแล้ว เดี๋ยวไปดูอีกชิ้นหนึ่งว่าไปหาที่ไหนครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือการลง Legion บ่อยๆนั่นเองครับ โดยทุกครั้งที่เราลง Legion จบ หลังจากจบ Legion จะมีการสุ่มเกิดของบอสที่ drop ของเอาไว้เปิดบอสวาชานนั่นเองครับ โดยของที่ใช้เปิดบอสวาชานเนี่ยจะมีด้วยกัน 4 อย่างครับ นั่นก็คือ หัว มือ กระดูก แล้วก็หัวใจครับ โดยที่ทุกคนฟังไม่ผิดนะครับ เพราะว่าการจบ Legion จะเป็นการสุ่มเกิดของบอสครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจบ Legion นี้แล้วผมจะเจอหรือเปล่า ทุกคนจะเห็นได้ว่าไม่มีบอสเกิดมานะครับ ถ้าเกิดจะมีเนี่ยก็จะมีวงแดงๆเกิดขึ้นที่พื้นครับ หลังจากนั้นก็จะมีเจ้าตัวบอสเกิดขึ้นมา แต่พอดีว่าผมโชคดีครับ ผมไปวิ่ง map เขียวแล้วผมก็เจอเจ้าบอสตัวนี้เกิดขึ้นมาพอดี เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าเป็นยังไง เมื่อเราฆ่าเจ้าตัวที่เกิดขึ้นมาตายไปแล้ว ก็จะสุ่ม drop ของ1ใน 4 อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เมื่อรวบรวมครบทั้ง 4 อย่าง ก็ไปเปิดบอสวาชานกันได้เลย โดยที่คราวนี้เราจะ warp ไปที่ Tree of Whisper นะครับ เพราะว่าจะมีหลุม Malignant อยู่ที่นั่น เมื่อเราลงไปก็ทำเหมือนทุกดันเลยครับ คือวิ่งไปห้องบอสเลยไม่จำเป็นจะต้องตีมอนนะ พอเราไปถึงห้องบอสก็จะมีแท่นอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมครับ พอกดที่แท่น แท่นก็จะบอกถึงสิ่งของที่เขาต้องการในการ summon บอสตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจบบอสตัวนี้ผมจะได้ unique สักอันไหม อ้อผมลืมบอกไปอีกเรื่องหนึ่งเจ้าพวกบอสที่ drop ของบอสตีวาชานเนี่ย จะ drop ตั้งแต่การลง map เขียว การลง Legion รวมไปถึงการลง World Boss ด้วยนะครับ ใครสะดวกไปฟาร์มที่ไหนก็จัดกันได้เลย แต่ที่แน่ๆผมแนะนำเป็น Legion ครับ เพราะว่าเกิดค่อนข้างบ่อย แล้วก็มีโอกาสเกิดบอสค่อนข้างแน่นอน ถึงจะมีไม่เกิดบ้างก็เถอะ แต่ถ้าเทียบกับ map เขียวแล้ว map เขียวนี่คือเกิดยากมาก หายากอยู่พอสมควรเลยครับ เอาเป็นว่ารอบนี้ผมโชคดี drop ของ unique มา1อันครับ ก็ถือว่าดวงดีอยู่นะเนี่ย ส่วนของที่เราต้องการจริงๆ ก็คือ Mucus Slick Egg ที่เป็นไอเทมอีกชิ้นหนึ่งที่ใช้ในการเรียกบอส Duriel นั่นเองครับ เมื่อเราสะสมทั้ง 2 อย่างได้อย่างละ 2 ชิ้นแล้ว ก็ให้เราไปที่ dungeon ที่มีชื่อว่า Gaping Crevasse โดยที่เราก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมครับ เหมือนกับดันอื่นๆเลย ก็คือวิ่งผ่านไม่สนบอส แต่ว่าดันนี้จะพิเศษหน่อย เพราะว่ามอนในดันนี้จะมีเลเวล 100 ทุกตัวเลยครับ ซึ่งก็แน่นอนว่ามันรวมไปถึงบอสด้วย เดี๋ยวมาดูกันครับว่าสภาพของผมจะเป็นยังไง ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าผมเลเวล 70 เอง แล้วก็ไปตายในห้องบอสทันทีที่เห็น แต่ก็ยังดีนะครับที่พี่ซันโหด พี่ซันเลยเก็บบอสไปง่ายๆเลย แล้วพอลุกขึ้นมาได้ก็มี unique วางไว้แล้ว 1 ชิ้นครับ ถือว่า drop ดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่แน่นอนครับว่าสิ่งที่ทุกคนต้องการหาจากบอสตัวนี้ก็คือ Uber Unique นั่นเองครับ ซึ่งการ drop unique ปกติเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการแน่ๆ น่าจะ drop ฮาร์ลีควินสักใบหนึ่งก็เป็นว่าจบไปแล้วนะครับสำหรับไกด์วันนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม